สวัสดีครับ มาติดตามบทวิเคราะห์วิจารณ์ฟุตบอลกันในค่ำคืนวันนี้นะครับผม อ่าวันนี้นะครับเป็นวันพุธนะครับวันที่สามธันวาคมนะครับผมก็อ่ากลับมาเจอกันเป็นประจำทุกวันนะครับวันนี้ก็ ถึงแม้ว่าจะเป็นช่วงกลางสัปดาห์แต่ว่าฟุตบอลมีให้ติดตามกันเพียบเลยนะครับโดยเฉพาะในลีกใหญ่ๆนะครับ อ่ะวันนี้สามคู่นะครับไม่รอช้าละกันไปดูกันที่คู่แรกก่อนนะครับ ไปดูที่ศึกพรีเมียร์ลีกนะครับวันนี้มีกลางสัปดาห์นะครับหยิบมาจะเป็นคู่แรก ลิเวอร์พูลกับซันเดอร์แลนด์นะครับ สถานการณ์ปัจจุบันตอนนี้นะครับก็ ลิเวอร์พูลครับชนะมาในเกมล่าสุดที่เจอกับเวสต์แฮมนะครับสองต่อศูนย์นะครับตอนนี้ก็เก็บเพิ่มเป็นยี่สิบเอ็ดคะแนนจากสิบสามเกมนะครับอยู่อันดับแปด ส่วนซันเดอร์แลนด์ครับก็อันดับเหนือกว่านะมียี่สิบสองคะแนนครับ มากกว่าหนึ่งแต้ม จากการลงเตะสิบสามนัดนะครับผม ก็ฟอร์มในช่วงหลังต้องบอกว่าลิเวอร์พูลก็เพิ่งจะแพ้มาเก้าจากสิบสองเกม ก่อนที่เกมล่าสุดจะชนะมาได้นะครับในการเจอกับเวสต์แฮม ส่วนซันเดอร์แลนด์เนี่ยจริงๆผลงานค่อนข้างโอเคเลยในภาพรวมนะคืออาจจะเป็นทีมที่ชนะไม่ต่อเนื่อง แต่ก็แทบจะไม่แพ้ใครเลยคือแพ้น้อยมากนะครับคือในช่วงหลังมานี้เนี่ย ในช่วง สามเดือนที่ผ่านมาเนี่ยมีแพ้สองเกมเองนะคือการแพ้ฟูลแลมกับการแพ้แมนยูนะนอกนั้นคือมีชนะกับเสมอนะต้องบอกว่า เจอทีมใหญ่ๆอ่ะแทบจะไม่แพ้เลยเหมือนกันในช่วงหลังนะเจออาร์เซนอลก็ไม่แพ้นะครับ เจอ อ่าพวก วิลล่าก็ไม่แพ้นะครับเจอพวก ทีมในเวทเดียวกันก็ไม่แพ้นะครับมีชนะเชลซีด้วยก็ต้องบอกว่าเป็นทีมน้องใหม่ที่ น่ากลัวแล้วก็มีความอันตรายนะครับคือเป็นทีมที่ เล่นแบบไม่กลัวใครแล้วก็เกมรับแดนกลางทุกอย่างเหนียวแน่นแข็งแกร่งมากนะครับ เพราะว่าเกมนี้แหละโอเคเนี่ยก็ยังมองว่าลิเวอร์พูลเหนือกว่าแหละถ้าเกิดดูจาก อ่าชื่อชานตามเนื้อผ้าเลยนะครับแล้วก็ได้เล่นที่แอนฟิลด์ด้วยแต่ว่า อย่างที่ทราบกันว่าช่วงหลังลิเวอร์พูลก็เป็นทีมที่เดาทางยากนะครับมีปัญหาหลายจุดที่ต้องแก้ไขโดยเฉพาะเกมรับนะครับที่ยังต้องเป็น จุดที่น่าเป็นห่วงอยู่นะครับแล้วก็รวมถึงเรื่องของเกมรุกที่ ยังขาดความ เข้าขาความรู้ใจกันนะครับนักเตะใหม่ๆก็ยังปรับตัว ได้ไม่ดีอย่างที่ควรจะเป็นนะครับผม ส่วนตัวที่มีอยู่เนี่ยก็ฟอร์มตกไปก็หลายคนเหมือนกันนะครับเพราะว่าเกมนี้เนี่ยก็ต้องบอกว่า อ่าโอกาสชนะผมก็ยังให้ลิเวอร์พูลมีมากกว่านะแต่ผมมองว่า ซันเดอร์แลนด์ก็เป็นทีมที่ไม่กลัวใครอ่ะคือมีแดนกลางที่เหนียวแน่นเกมรับที่แข็งแกร่งเพราะว่าเกมนี้เนี่ย ก็น่าจะสู้กันได้สนุกสูสีนะลิเวอร์พูลอาจจะเหนือกว่าไม่มาก ผมว่าถึงให้ลิเวอร์พูลชนะได้ก็อาจจะชนะแบบเหนื่อยหน่อยนะอาจจะแค่เฉือนๆนะคงไม่ได้ยิงแบบเวอร์วัง สี่ศูนย์ ห้าศูนย์ เพราะว่าซันเดอร์แลนด์ก็แข็งแกร่งเผลอๆซันเดอร์แลนด์เนี่ย ผมมองว่ามีโอกาสที่จะบุกไปเก็บแต้มได้ด้วยซ้ำไปเพราะว่าต้องบอกว่าจริงๆระบบทีมพวกเขาดีมากๆนะครับผม อ่ะส่วนคู่ต่อไปนะครับ ไปดูที่ทางฝั่งของลีดส์ยูไนเต็ดกับเชลซีนะครับ ลีดส์ก็จริงๆเกมล่าสุดที่เจอกับแมนซิตี้มาเนี่ยก็ถือว่ามี ลูกฮึดเหมือนกันนะครับแต่สุดท้ายก็เป็นฝ่ายที่พ่ายแพ้ไปสองต่อสามนะครับแล้วก็เป็นการแพ้มาสี่เกมติดต่อกัน คือลีดส์เนี่ยเกมรุกถือว่าสร้างโอกาสได้ดีนะแล้วก็มีโอกาสจบสกอร์ได้ค่อนข้างเยอะแต่ว่า อ่าเกมรับเนี่ยมีปัญหาเลยนะ สี่เกมล่าสุดที่แพ้มาหมดเลยเนี่ยเสียขั้นต่ำ สองประตูขึ้นไปทุกเกมเลยแล้วคือเสียสามนัดขอไปเสียสามลูกถึงสามเกมอ่ะคือจะบอกว่าเกมรับ เป็นจุดบอดจริงๆนะครับผม ส่วนเชลซีนะครับ ผลงานค่อนข้างดีเลยนะครับไม่แพ้ใครมาหลายเกมแล้วก็ชนะมาถึงห้าจากเจ็ดเกมนะครับ ล่าสุดเนี่ยเจออาร์เซนอลเนี่ยเหลือสิบคนในครึ่งอาตั้งแต่ครึ่งแรกแต่ว่าสุดท้ายก็ไม่แพ้ภาพรวมคือเล่นดีกว่าด้วยซ้ำนะครับ อ่ามีความกระหายสร้างโอกาสได้มากกว่าโอกาสจบสกอร์มีมากกว่าแล้วก็ค่อนข้างจะรัดกุมและแข็งแกร่งมากในแดนกลางผมต้องบอกว่า ตอนนี้เชลซีกำลังมั่นใจนะผมว่าเกมนี้เนี่ย ผมว่าน่าจะต่อยอดได้นะวันนี้เล่นสิบเอ็ดคน ตัวผู้เล่นก็ค่อนข้างพร้อมนะครับมีตัว หลักๆที่ขาดไปคือกาเซโดที่ติดโทษแบนแต่ว่าเชลซีมีตัวหมุนเวียนนักเตะที่ดีอยู่แล้วนะเพราะว่าเกมนี้เนี่ย โอเคอาจจะเป็นการสู้กันสนุกในเรื่องของการวัดกันที่เกมรุกแต่สุดท้ายผมคิดว่าเชลซีก็ยังจัดจ้านกว่าแล้วก็ลีดส์เองก็มีปัญหาในเรื่องของเกมรับด้วยเชื่อว่าเกมนี้เชลซีน่าจะเป็นฝ่ายบุกไปเก็บสามคะแนนได้นะครับ ส่วนคู่สุดท้ายเนี่ยไปดูกันที่ฟุตบอล เด เอฟ เอ โพคาวนะครับไปดูกันที่เกมระหว่างโบคุมกับ อ่าสตุตการ์ดนะครับ อ่าสุดอ่าโบคุมเนี่ยปีนี้อยู่ในลีกาสองนะครับผลงานก็ดีบ้างไม่ดีบ้างนะครับแต่คือภาพรวมถือว่าดูดีเลยนะครับแต่ว่า ถ้าเทียบกับสตุตการ์ดเนี่ยต้องบอกว่าชื่อชั้น เรื่องของมาตรฐานทุกอย่างเป็นรองกว่าหมดเลยนะครับสตุตการ์ดถึงจะแพ้มาในเกมล่าสุดนะครับที่เจอกับฮัมบูร์ก แต่ว่าภาพรวมถือว่าไม่ได้แย่นะครับเป็นทีมที่เกมรับขออภัยเกมรุกดีอยู่แต่ เกมรับก็มีปัญหาอยู่เหมือนกันนะถ้าเกิดเจอกับทีมที่ เล่นบุกหนักๆนะแต่ว่าวันนี้ต้องบอกว่าเจอกับโบคุก็เป็นงานที่เบากว่าเพราะว่าโบคุก็ไม่ใช่ทีมที่ แข็งแกร่งอะไรมากมายนักนะครับแต่ว่าสตุตการ์ดเนี่ยช่วงหลังมีโปรแกรมเยอะนะเตะทั้งใน อ่า เตะทั้งในยูโรปาลีกนะครับเตะทั้งในเกมลีกมีบอลถ้วยในประเทศอีก คือช่วงนี้เป็นช่วงที่ก่อนจะ <coughs> ปลายปีเนี่ยก็อาจจะเตะทีมผมคิดว่าเกมนี้ก็อาจจะเป็นการ rotation นะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือสถิตินอกบ้านของสตุตการ์ดก็ไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่นะครับคือ อ่าชนะไม่บ่อยและก็เสียประตูต่อเนื่องมากๆนะผมเลยคิดว่าเกมนี้เนี่ย ไปเยโบคุมอาจจะเล่นแบบเน้นผลมากกว่านะอาจจะไม่เน้นแบบว่ายิงถล่มทลายเพราะว่าต้องเก็บแรงไว้สู้ในเกมลีกแล้วก็บอลยูโรอีกนะครับเพราะว่าเกมนี้เต็มที่น่าจะแค่เฉือน เผลอๆอาจจะต่อเวลาด้วยซ้ำไปด้วยนะครับผม อ่ะและนี่ก็เป็นบทวิเคราะห์วิจารณ์ฟุตบอลที่ คัดมาฝากกันในวันนี้ สวัสดีครับ